เอาแล้วครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่โก้นะครับผมอ่าสำหรับวันนี้เราก็อยู่กับ Roblox Map Fisch นะครับอ่าโอเคครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาใส่คำนะครับผมลงไปในนี้เลยนะครับผมอ่าใช้คำนี้ใส่ลงไปในเมนูเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะได้ bobble นะครับอ่าซึ่งวันนี้พี่โก้มาสอนวิธีการรับ bobble ตัวนี้แล้วนะครับผมซึ่งจะรับได้แบบฟรีๆที่สำคัญคือมีเสียงด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูนะครับผมว่าหน้าตามันเป็นอย่างไรนะครับผมอ่าสำหรับคนที่ไม่ใส่ยังไม่ได้ใส่นะครับผมให้กอคลิปดูได้เลยนะครับผมมานะฮะว่า มันเป็น คำว่าอะไรนะครับผมอ่าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกเพื่อนๆด้วยนะครับโอเคครับผมอ่านี่มันจะเป็น Party Paper เนี่ยครับผมอ่านะ Party Paper Bubble วันนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าหน้าตายังไงนะครับผมแล้วก็ น่าใช้ไหมนะครับผมอ่านี่นะอ่าเวลาเราปาลงไปปักแบบนี้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเอาไปตกจริงกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับผมบอกเลยว่าตกใจเลยคนข้างๆพอดึงเห็นปะ เพราะมันมีเสียงมาด้วยนั่นเองนะครับผมโอ้โหบอกกันเลยว่าโคตรดีนะครับผมมาดึงปึ๊ดมีเสียงออกมีเสียงออกนะครับก็ถือว่าเป็นอันที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะแอดมินให้มาโคตรดีเลยเห็นปะมีเสียงอีกแล้วโอ้โหแบบ นะไม่ต้องทำอะไรนะครับผมไม่ต้องตรงไม่ต้องเติมก็ได้แล้วนะครับผมอ่ะ อ่าสำหรับวันนี้พี่โก้มาบอกกันแล้วนะครับหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่โก้ด้วยและนี่นะครับผมคำที่สองให้เราใส่ลงไปในเมนูเหมือนเดิมเลยนะครับอ่าก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลยนะครับและที่สำคัญคือเราไปซื้อหินครับนะครับผมที่เกาะโบราณได้แล้วด้วยนะครับอ่า สุดยอดนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผม อ่า นะ ก็จัดไปครับผมสองโค้ดนะครับอืมรู้เรื่องเลยนะฮะอ่า ใครที่ชอบนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดใจให้พี่โก้ด้วยและที่สำคัญคืออย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับอ่ะเราก็ตกกับเบ็ดนี้แหละนะครับเบ็ดน้ำแข็งที่ได้มาใหม่บอกได้เลยว่า buff มันออกโคตรยากนะ <laughs> buff ออกโคตรยากเลยทุกคนแต่ว่าตกดีมากอันนี้นะครับผมเพราะว่า มันแบบเป็นเบ็ดอันใหญ่และเป็นเบ็ดสายควบคุมอ่ะเออนะครับที่สำคัญคือถ้าเราเอาไปใส่ buff ฮาร์ตี้นะครับโอ้โหบอกเลยว่าตกเอาตกเอาเลยนะครับเอ้ยเป็นไงนะครับยังเจ๋งนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้พี่โก้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมอ่าฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดใจให้กันด้วยนะครับอ่าแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม